สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ มาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยนะครับ ให้เช่าบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวปันนโกนะครับ ที่พุทธคุณของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องหรือพญาเต่าเรือนหรือว่าเครื่องรางนะฮะ จะโดดเด่นทางด้านโชคลาภเมตตาแคล้วคลาดค้าขายดีนะครับ วันนี้ก็มีพัสดุนะฮะมาถึงผมทั้งหมดก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ มาถึง ต้องบอกว่า ก่อนปีใหม่แล้วนะครับ ก่อนปีใหม่แต่ยังไม่มีเวลาได้ทำคลิปสักทีครับพี่ๆ วันนี้ก็หยิบยกเอาสี่กล่องนี้มาทำคลิปนะครับ มีของเคอรี่และของไปรษณีย์เดี๋ยวผมจะแกะทีละกล่องเลยนะ แล้วก็ จะ ขออนุญาตใช้ ใช้ใช้เวลาแบบรวดเร็วนะครับ เพื่อจะไม่ให้เสียเวลามากจนเกินไปนะฮะ จะพูดเร็วนะครับ พูดเร็วแล้วก็จะบอกราคา บอกราคาที่บอกได้เลยนะ แล้วก็ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบนะฮะ หรือสนใจอยากเช่าบูชาก็ติดต่อ แอดไลน์กันที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด นะครับ เห็นไหมครับ นะฮะ แอดไลน์ได้เลยครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด แอดไลน์ไม่ใช่ ไอ ดี ไลน์นะครับ เป็นเพิ่มเพื่อนจากเบอร์มือถือ มันจะมีช่องนะฮะ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์มือถือ พี่ติ๊กตรงที่เบอร์มือถือนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์นี้แล้วกดค้นหาจะเจอว่าโบ๊ทโอฮาน่าครับ เพิ่มเพื่อนกันได้เลยครับ วันนี้ผมจะเปิดราคาทั้งหมดเลยนะครับ จะเปิดราคาให้เช่าบูชากันทั้งหมดเลยนะครับ อ่า ขออนุญาตพูดเร็วหน่อยนะครับ อ่ะ ขอจัดพื้นที่สักครู่ นะฮะ พัสดุห่อแรกนี่เป็นของไปรษณีย์นะฮะ ส่งมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด แล้วครับ เห็นไหมครับ ยี่สิบแปด นะฮะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะ ส่งมาเป็นแบบ อี เอ็ม เอส นะ ผมฉีกเลยนะครับ นะฮะ ฉีกเลยนะครับ เพื่อจะได้เร็วนะครับ โห เยอะเหมือนกันครับ มีมาทั้งหมดสามห่อนะครับ ถ้าใครไม่เห็นก็ซูมหน่อยนะครับ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรที่จะแอดไลน์กันก็ซูมซูมชมนะครับ นะวันนี้ผมจะพูดเร็วนะครับ พูดแบบเร็วๆเลยนะ อ่ะห่อแรกเป็นผ้าแบบมีกล่องครับ กล่องแรกเป็นรุ่น รุ่นอะไรเนี่ย หลวงพ่อหลิวปันโกรุ่นเจ้าสัวครับ รุ่นเจ้าสัว โอ้โห ผิว ผิวออกแดงแดงอมชมพูครับทุกท่าน ผิวออกแดงแดงอมชมพูครับ สวยมากนะครับ สวยมาก อ่า เดี๋ยวผมซูมให้ชม เห็นไหมครับ องค์นี้ชื่อว่าพญาเต่าเรือนรุ่นเจ้าสัวนะครับ กล้องยังไม่โฟกัสนี่ครับ จมูกโด่งนิ้วครบสวยเลยรุ่นเจ้าสัวองค์นี้เป็นบล็อกนิยมครับ จอจานมีขีดครับด้านล่างนี้จอจานมีขีดนะเดี๋ยวหยิบกล้องสักครู่นะครับ อืม จะได้เห็นบล็อกเนาะ นี่ครับ ดูสิครับ นี่เขาเรียกบล็อกจอขีดครับเห็นไหมครับคำว่ารุ่นเจ้าจอจานมีขีดครับอันนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับเนี่ยฮะนิ้วครบสวยจมูกโด่งครับ นะฮะ นะพญาเต่าเรือนรุ่นเจ้าสัวเนี่ยชื่อดีเป็นมงคลนะเป็นมงคลนิยมแต่ไหนแต่ไรแล้วครับเพราะคำว่าเจ้าสัวนี่แหละครับทำให้มีโชคลาภเมตตาแคล้วคลาดค้าขายดีนักแลครับ นะฮะหลวงปู่หลิวสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับพี่ๆ นะโอ้โหองค์นี้ขึ้นผิวลุ้งครับนี่ครับต่อโค้ดคมคม พื้นผิวเหรียญเรียบเนียนตึงล่องหางเลขสามสวยครับนี่เลย นะครับปกตินะครับพร้อมกล่องสวยๆนะฮะเกรดนี้ผมปล่อยอยู่ที่ สี่พัน สี่พันห้าร้อย นะครับ แต่วันนี้นะพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้นะครับ พร้อมกล่องสวยๆแบบนี้นะครับ และก็รับประกันพระแท้ตลอดชีพให้พี่ๆนะครับ ท่านไหนทักก่อนผมลดให้เหลือเพียง สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับพร้อมกล่องเดิมๆเลยครับพี่ๆลดให้เหลือ สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับรุ่นเจ้าสัวครับปีสามแปดนะ องค์แรกผ่านไปนะครับ สักครู่นะ ฐานสูงไปนิดนึงครับ โอเค กล่องที่สองครับอ๋อ เหรียญมหาเศรษฐีชุดกรรมการหลวงพ่อหวันเอามันนี่ไม่ใช่หรอกครับ นะฮะ <laughs> เพราะ ถ้าหลวงพ่ออื่นถ้าไม่ใช่หลวงปู่หลิวนี่ผมดูไม่เป็นหรอกนะครับ <laughs> นะแต่มาดูกันนะครับว่าใช่หลวงพ่อหลิวหรือเปล่าหลวงหลวงปู่หลิวหรือเปล่านะครับ โอ้ มาสององค์ครับพี่ๆองค์แรกโอ้โหดูสิครับ สวยมากครับนี่คือหนึ่งในหนึ่งพันองค์ครับพี่ๆ โอ้โหเนื้อเขาเรียกกันเนื้อปีกแมงทับครับ พระปิดตายันยุ่งเนื้อเมฆสิทธิ์ครับ พระปิดตายันยุ่งเนื้อเมฆสิทธิ์ครับ หลวงปู่หลิวจัดสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับใต้ฐานเนี่ย นะฮะจะทำ เขาเรียกว่า เดี๋ยวนะผมซูมแล้วจะเห็นไหมเอ่ย นี่ฮะจะมีลอลิงแล้วก็จุดแล้วก็แปดสิบสี่ครับจะมีเลขแปดสิบสี่บอก กล้องพอซูมมากๆก็ภาพก็แตกนี่ครับจะเห็นคำว่า ลอแล้วก็จุดแปดสี่ครับ นะฉลองอายุครบแปดสิบสี่ปีหลวงปู่หลิวในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับ พระปิดตายันยุ่งเนื้อเมฆสิทธิ์ครับ สร้างไว้เพียง หนึ่งพัน องค์ครับพี่ๆจ๋า โดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยมเป็นเลิศครับนี่คือหนึ่งใน หนึ่งพัน องค์ครับ โอเค จี๊ดจ๊าดมากนะ นะครับจี๊ดมากหายากมากครับ ต่อไป อีกองค์หนึ่งนะครับ รุ่นอะไรฮะ อุ้ย นี่เนื้อนวะครับพี่ๆมาคู่เลยครับ มาคู่เลยครับองค์นี้คือเนื้อนวะครับ นี่ครับ นี่ก็คือหนึ่งใน หนึ่งพัน องค์ครับ นี่ครับจะมีรอจุดแปดสี่เช่นเดียวกันครับ นี่ฮะพระปิดตายันยุ่งเนื้อนวะโลหะครับ สวยสมบูรณ์มากครับ นี่คือหนึ่งใน หนึ่งพัน องค์เช่นเดียวกันครับพี่ๆสร้างไว้ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับเนื้อนวะโลหะครับ สร้าง เนื้อนวะเนื้อเมฆสิทธิ์และเนื้อเงินครับ สร้างไว้สามเนื้อเท่านั้นนะครับนวะ เมฆสิทธิ์และก็เนื้อเงินสามเนื้อเท่านั้นครับ นะฮะ หายากมากครับนี่คือหนึ่งใน หนึ่งพัน องค์เช่นเดียวกันครับพระปิดตายันยุ่งหลวงปู่หลิวยุคต้นปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับ สุดๆครับสุดๆนะฮะห่อแรกนี่ต้องบอกว่าสุดๆเลยนะ หายากมากครับคู่นี้มาอีกห่อครับ อู้ นี่รูปหล่อครับ เอานี่ก็เป็นรูปหล่อหลวงปู่หลิวครับ มาคู่เลยครับพี่ๆมาคู่ครับ นะฮะ มาคู่เลยครับ เห็นไหมเอ่ยซูมติดไหมครับ นี่ไงสวยๆเลยครับพี่ๆจ๋า รูปหล่อหลวง ปู่หลิวปันนโกครับ หลวงปู่หลิวปันนโกเนื้อทองแดงลมดำสวยๆครับองค์นี้ขึ้นเงาองค์นี้ขึ้นลุงไปขึ้นด้านๆหน่อยครับ นะสวยๆเดิมๆทั้งคู่เลยครับ เนื้อทองแดงลมดำทั้งคู่ครับ รูปหล่อหลวงปู่หลิวรุ่นเปิดโลกปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับ เนื้อทองแดงลมดำอุดกลิ่งครับนี่ครับต่อโค้ดทั้งคู่ครับ สร้างปีสามเก้าในพิธีเปิดโลกปีสามเก้าครับ ผมปล่อยไปสูงสุด สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ครับ วันนี้นะฮะ ผมแบ่งให้เพียงองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับใครทักก่อนผมให้ก่อนนะครับ กิ่งดังชัดเจนครับ นะองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับรูปหล่อรุ่นเปิดโลกปีสามเก้าครับ สุดๆละ โอ้โหซูมเยอะเกิน นะฮะเหลืออีกห่อครับ โอ้โหส่งมาเยอะมากเลยนะพี่ท่านนี้ อันนี้อีกสองห่อเล็กๆครับ ท่านไหนชอบรุ่นไหนองค์ไหนก็ทักทายได้เลยนะครับ นะฮะ ตอนนี้มีพระปิดตาสององค์เท่านั้นนะครับยังไม่เปิดราคาออกไปนะครับ นะฮะยังไม่เปิดราคาออกไปมีพระปิดตาสององค์เท่านั้นนะครับสามองค์เจ้าสัวและรูปหล่อรุ่นเปิดโลกนี้เปิดราคาให้พี่ๆแล้วนะจ๊ะนะครับ ต่อไป โอ้โห พี่ครับ นี่คือพระผงพุทธคุณหลวงปู่หลิวครับ พระผงพุทธคุณหลวงปู่หลิวสร้างขึ้นในพิธีเสาห้ามหาเศรษฐีครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นยันนะครับ พญาเต่าเรือนรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีครับนี่ครับเสาห้าสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับ รุ่นมหาเศรษฐีครับ พิมพ์นี้นะฮะสร้างที่วัดไร่แตงทองเห็นนะจังหวัดนครปฐมครับ เขาเรียกชื่อพิมพ์นี้ว่าซุ้มเศรษฐีใหญ่ครับ ซุ้มเศรษฐีใหญ่ครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับพี่ๆ ผมปล่อยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทแต่วันนี้ถ้าใครทักก่อน ผมแบ่งให้ก่อนนะครับ สองพันห้าร้อย วันนี้ไม่ปล่อยนะครับ แบ่งเพียงนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับใครทักก่อนให้ก่อนนะครับมีองค์เดียวนะครับแบ่งเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับรับประกันพระแท้ตลอดชีพครับซุ้มเศรษฐี ใหญ่ปีสามหกครับ จี๊ดจ๊าดมากๆนะวันนี้นะ อ่ะอีกห่อครับพี่ๆ โอ้โหแดงแป๊ดเลยครับ แดงแป๊ดเลยครับ องค์แรก สอง โอ้โหสวยมากนะครับพี่ๆสวยมากๆครับ นี่คือพญาเต่าเรือนครับ โอ้โหสวยแดงมากครับน่ารักด้วยนะครับเหมาะแก่สุภาพสตรีนะครับนะครับ พญาเต่าเรือนรุ่นเพื่อมาตุภูมินะครับ หรือเต่าโชคเต่าลาภเต่าค้าขายครับพี่ๆนะฮะเต่าโชคเต่าลาภเต่าค้าขายครับ พ่อค้าแม่ค้านะฮะในตลาดนะครับจังหวัดนครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีบูชากันเยอะมากครับ รุ่นนี้หลวงปู่หลิวจัดสร้างเพื่อนะสมทบทุนนะครับ ถวายนะครับ วัดบ้านเกิดของท่านก็คือวัดหนองอ้อครับ จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับชื่อเพื่อมาตุภูมิครับ เต่าโชคเต่าลาภเต่าค้าขายครับ นะฮะสวยๆแดงๆเลยครับพี่ๆจ๋าสวยมาก สวยน่ารักครับปกติผมปล่อยอยู่ สองพันห้าร้อย ครับ สองพัน สองพันห้าร้อย อยู่ประมาณนี้แหละครับต่อหนึ่งองค์ นะครับ วันนี้นะฮะใครทักก่อนผมแบ่งให้ก่อนเลยนะครับ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับสวยๆแดงๆครับด้านหลังเป็นยันมหาโชคมหาลาภครับ พ่อค้าแม่ค้านะครับ salesman sales girl นะฮะเหมาะสมมากครับพี่ๆเพราะน่ารักครับและประหยัดทองด้วยเวลาไปเลี่ยมเงินเลี่ยมทองนะไม่ราคาทองไม่สูงมากด้วยครับเพราะองค์น่ารักครับ ขนาดประมาณเหรียญสองบาทเท่านั้นเหรียญสองบาทไม่ใหญ่เลยครับนะครับเหรียญสองบาทไม่ใหญ่เลยครับน่ารักมากๆครับพี่ๆ นะครับมีสององค์นะครับรีบทักทายนะครับใครอยากได้รีบจับจองรีบเช่าบูชานะครับ นะฮะของขวัญต้อนรับปีใหม่ครับพี่ๆจ๋า นะครับ สวยมาก ห่อแรกมีพระเครื่องมาทั้งหมด แปดองค์ครับ นะครับห่อแรกมีพระเครื่องมาทั้งหมดแปดองค์ครับ สวยมากนะมาต่อไปห่อที่สองครับ ส่งมาเป็นแบบ อี เอ็ม เอส นะครับ อี เอ็ม เอส เอกชนนะครับ ส่งมาตั้งแต่วันที่ วันที่อะไรนะครับ วันที่ยี่สิบเก้านะครับ เวลา สิบนาฬิกานะครับ นะฮะมาเดี๋ยวแกะเลยครับ <laughs> เครื่องทุ่นแรงอยู่ไหนเนี่ย สักครู่นะครับ